BrytonRideAero60 นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คืออาชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ก็ไม่ติดนะครับนี่นะฮะก็ยังไม่ทราบได้ว่าเป็นที่แบตเตอรี่หรือเป็นที่ชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดนะครับ อันนี้ก็จุดชาร์จก็ยังสภาพดีนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะกดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกติเชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ ก็ไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้นะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จเลยนะครับนี่นะฮะปกติแบตเตอรี่ไม่มีก็เชื่อมต่อสายชาร์จเครื่องก็ต้องติดนะครับ แต่นี่ไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ก็ยังไม่ทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ใช้แบตเตอรี่และอุปกรณ์ BrytonRider นะครับแท้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ